ซึ่งวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการรวบรวมครับในดีลครั้งอดีตที่ผ่านมาครับว่ามันมีดีลไหนที่สำคัญบ้าง แต่ความสำคัญนี้มันถูกขยายความด้วย ดีลที่สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับแฟนบอลมากที่สุดครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับใครเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ Main Stand Thailand ของเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน sub นะครับ ในช่วงตลาดเปิดครับช่วงซัมเมอร์แบบนี้แน่นอนครับข่าวที่มันได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของการซื้อขายนักเตะนั่นแหละครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการรวบรวมครับในดีลครั้งอดีตที่ผ่านมาครับว่ามันมีดีลไหนที่สำคัญบ้าง แต่ความสำคัญนี้มันถูกขยายความด้วย ดีลที่สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับแฟนบอลมากที่สุดครับซึ่งเราคัดสรรมา เจ็ดดีลครับ นี่คือทั้งหมดครับเรื่องราวของการย้ายทีมเจ็ดนักเตะครับ ที่ยังเป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้เพราะทำให้แฟนบอลนั้นจี๊ดใจเหลือเกิน เริ่มที่คนแรกครับหลุยส์ ฟิโก้ครับ ย้ายจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับเรอัล มาดริด เอาแค่สองชื่อนี้นะครับเราก็รู้ซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ในศึกเอลกลาซิโก้แล้วครับ ต่อสู้ห้ำหั่นกันมาตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันแต่ในเคสของหลุยส์ ฟิโก้เนี่ยมันยิ่งเพิ่มความเกลียดชังเข้าไปอีกครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับมันเคยมีกระแสข่าวลือเล็กๆครับว่า จะเป็นไปได้ไหมที่หลุยส์ ฟิโก้นั้นย้ายจากบาร์ซ่าไปอยู่กับมาดริดคำตอบของเขาในปีนั้นคือผมคงไม่บ้าพอที่จะทำอะไรแบบนั้นครับ ไม่งั้นผมคงอาจจะตายได้ ฟิโก้บอกแบบนั้นครับแม้ว่าคำตอบอาจจะทำให้สาวกูเล่นั้น อุ่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวหักมุมครับเพราะผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าฟลอเรนติโน เปเรสครับเปเรส ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานสโมสรคนใหม่ของเรอัลมาดริดแล้วก็ออกนโยบายชิ้นใหญ่เลยครับ บอกว่าถ้าผมได้รับเลือกตั้งเป็นประธานคนใหม่ของ ราชันชุดขาวนะครับ เราจะซื้อหลุยส์ ฟิโก้ เอาอย่างนี้เลยฮะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่เกินจริงไปหน่อยครับแต่ปรากฏว่านโยบายของเขานั้นได้ผลครับทำให้แฟนบอลและก็สมาชิกที่สามารถลงคะแนนได้นั้นแห่เลือก ฟลอเรนติโน เปเรสจนก้าวขึ้นมาเป็นประธานสโมสรมาดริดได้จริงๆครับในปี สองพัน และดีลของหลุยส์ฟิโก้ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่กี่วันถัดมาครับมีการเปิดเผยนะครับว่าเปเรสนั้นได้ทำข้อเสนอกับหลุยส์ฟิโก้แล้วก็เอเจนต์ครับในช่วงก่อนที่เขาจะได้รับการเลือกตั้งโดยในรายละเอียดนั้นบอกว่าหากเขาได้เป็นประธานสโมสรครับหลุยส์ฟิโก้จะต้องย้ายจากบาร์ซ่ามาอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ถ้าเปเรส แพ้การเลือกตั้งฟิโก้และเอเจนต์จะได้เงินกินเปล่าจำนวนสี่ล้านยูโรไปฟรีๆครับอย่างไรก็ตามครับมันมีเงื่อนไขอีกหนึ่งข้อครับ ที่เรียกว่าเป็นก้อนใหญ่ๆครับมัดตัวทั้งฟิโก้แล้วก็เอเจนต์แล้วก็กดดันอย่างหนักครับนั่นก็คือหากฟลอเรนติโนเปเรสชนะการเลือกตั้งและฟิโก้ไม่ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดครับ เขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยเป็นเงินจำนวนครึ่งหนึ่งของค่าฉีกสัญญาซึ่งคิดเป็นมูลค่าทั้งหมดนะครับ สามสิบเอ็ดล้านยูโรครับวันว่านี่คือเงื่อนไขที่มัดตัวหลุยส์ฟิโก้และก็เอเจนต์ครับทำให้เจ้าตัวนั้นต้องยอมย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดเพราะถ้าไม่อย่างนั้นถือว่าเป็นการผิดสัญญาและก็อาจจะโดนเรื่องราวต่างๆเพิ่มเติมมาในอนาคตซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วดีนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับและคงไม่ต้องสืบครับว่า มันสร้างความบาดหมางเพิ่มขึ้นขนาดไหนธรรมดาเนี่ยก็เกลียดกันอยู่แล้วครับแต่พอเห็นฟิโก้เปิดตัวในชุดของเรอัลมาดริดนะครับโอ้โห แฟนบาร์ซ่านั้นรับไม่ได้จริงๆครับเรียกได้ว่าเสื้อของฟิโก้ในชุดของบาร์ซ่านั้นโดนเผาเป็นว่าเล่นครับไหนจะเรื่องของการโยนหัวหมูครับในเกมที่เจอกัน ซึ่งหัวหมูเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสกปรกและการทรยศหักหลังครับอย่างที่บอกครับปกติเนี่ยทั้งคู่นี้ก็เกลียดกันอยู่แล้วครับ แต่พอเจอเคสของฟิโก้เข้าไปอีกเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟครับให้ความดุเดือดของเอลกลาซิโกเพิ่มเติมมากขึ้นจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ครับคนต่อมาครับโรเบโต บาโจครับจากฟิออเรนติน่าไปยูเวนตุสครับจริงๆแล้ว แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยทั้งสองทีมไม่ได้มีความบาดหมางกันเท่าไหร่ครับจนกระทั่งเกิดดีลของบาโจเนี่ยแหละครับเจ้าตัวนั้นย้ายมาอยู่กับทีมม่วงมหากาฬตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ครับในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี ซึ่งฟิออนั้นจ่ายเงินให้กับวิเซนซ่า หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ครับทั้งๆในช่วงนั้นเนี่ยบาโจยังมีอาการบาดเจ็บผ่าตัดหัวเข่าอยู่ครับ แต่ด้วยความเชื่อมั่นครับมองว่าบาโจนั้นจะก้าวมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้แน่นอน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้เจ้าตัวนั้นซาบซึ้งไปอย่างมากครับว่าฟิออเรนติน่านั้นดูแลและมั่นใจในตัวเขาอย่างมากซื้อมาทั้งๆที่ตัวเองยังเจ็บอยู่ แล้วก็ดูแลอย่างดีครับไม่ได้เล่นก็จ่ายเงินครบตามสัญญาบาโจจึงตอบแทนอย่าง คุ้มค่าครับด้วยการก้าวมาเป็นดาวเด่นของทีมแฟนๆมอบความรักและกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลจบจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ยูเวนตุสโผล่เข้ามาแล้วก็คว้าตัวไปร่วมทีมชนิดแบบหน้าตาเฉยครับทำให้แฟนๆของฟิออนั้น โกรธอย่างมากครับเรียกยูเวนตุสว่าเป็นไอ้พวกขี้ขโมยและกลุ่มแฟนในระดับอุลตร้านะครับตั้งชื่อกลุ่มของตัวเองครับว่า กลุ่มเกลียดยูเวนตุสนี่คือจุดเริ่มต้นของความบาดหมางระหว่างแฟนบอลของทั้งสองทีมครับที่แม้แต่ทุกวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับแฟนๆฟิออร์นะครับยังมองว่ายูเวนตุสเป็นไอ้พวกขี้ขโมยเหมือนเดิม เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย นักเตะจากฟิออเรนติน่าย้ายมาอยู่กับยูเว่เยอะแยะมากมายครับคนต่อมาครับโซแคมเบลครับจากสเปอร์ไปอาร์เซนอลโอ้โหนี่ก็ ดีล แห่งความทรงจำครับว่าแบบนี้แล้วกันเพราะถ้ามองไปที่ลอนดอนตอนเหนือนะครับ ไม่มีคู่ไหนที่เกลียดกันเท่ากับคู่นี้อีกแล้วครับอาร์เซนอลกับสเปอร์ โซแคมเบลเนี่ยคือเด็กปั้นของสเปอร์ครับเติบโตขึ้นมากลายเป็นตัวหลักถูกวางตัวเป็นกัปตันทีมเป็นผู้นำของทีมแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จครับก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักเป็นกัปตันทีมได้ก้าวไปสู่การติดทีมชาติอังกฤษและถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยครับแต่อยู่ดีๆครับสาวกไก่เดือยทองก็ช็อกกันไปเลยครับเพราะสุดท้ายแล้วหลังจากหมดสัญญาโซแคมเบลไม่ต่อสัญญาครับหนักไปมากกว่านั้นคือ เขาเลือก ย้ายจากสเปอร์ไปอยู่กับอาร์เซนอลแบบไม่มีค่าตัวครับเหตุผลนั้นมีการเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนั้นยื่นข้อเสนออย่างงามครับให้กับโซแคมเบลค่าเหนื่อยระดับ สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งยุคนั้นถือว่ามหาศาลมากครับกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยกลับไปมองที่ฝั่งของแฟนสเปอร์นั้นโอ้โห เดือดดาลมากครับ ถึงขั้นเรียกบิ๊กโซว่า Judas ครับ Judas คือคำเรียกของผู้ทรยศพระเยซูครับ แล้วก็ถูกตรึงกางเขนนั่นเองเรียกว่าเกลียดชังกันชนิดแบบไม่เผาผีกันเลยครับเห็นเงายังไม่ได้เลยครับสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นนอกจากความแค้นแล้วนะครับยังเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงของสองสโมสรด้วยครับสเปอร์นะครับที่กำลังสร้างยุคใหม่โดยการมีโซแคมเบลนั้น เป็นศูนย์กลาง เมื่อไร้ผู้นำก็เสียศูนย์ไปเลยครับ ขณะที่อาร์เซนอลกลับกลายเป็นว่าได้ของดีเลยครับแคมเบลก้าวเข้ามากลายเป็นตัวหลักและเป็นเซนเตอร์ฮาฟที่เข้ามาอุดรอยรั่วให้กับทัพปืนใหญ่ก่อนที่พวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์ครับนั่นคือการเป็นแชมป์ไร้พ่ายในปี สองพันสามถึงสองพันสี่ ซึ่งถึงทุกวันนี้ยังไม่มีทีมไหนทำได้ครับคนต่อมาครับสตีเวนเดโฟครับ จากสตองดาลีแอชไปอันเดอร์เลชครับจริงๆในวงกว้างเดโฟอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะ ระดับ big name ขนาดนั้นครับแม้ว่าจะเคยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกระยะสั้นๆกับเบิร์นลีย์ก็ตามแต่สำหรับวงการฟุตบอลเบลเยียมแล้วยุคหนึ่งเขาคือตัวท็อปเลยครับเดโฟเป็นนักเตะของสตองดาลีแอชครับโด่งดังขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเป็นดาวรุ่งขึ้นชุดใหญ่ตั้งแต่อายุสิบเก้า กลายเป็นกองกลางตัวเชื่อมเกมที่ถูกเรียกว่าบอลมันสมองครับฉลาดมากเซนส์บอลสูงออกบอลแต่ละครั้งเนี่ย ทีมได้เปรียบเสมอครับนอกจากนี้ยังมีความบู๊ดุดันครับ เข้าปะทะอย่างไม่มีเกรงกลัวจนกลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลและได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมของสตองดาลีแอชครับเขาอยู่กับลีแอชห้าปีครับพาทีมคว้าแชมป์ลีกสามสมัยและฟุตบอลถ้วยอีกหนึ่งสมัยก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเริ่มต้นหาความท้าทายใหม่ๆครับนั่นคือย้ายไปอยู่กับเอสปอร์โตในโปรตุเกสเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นสามปีครับอันเดอร์เลช ทีมคู่รักคู่แค้นของลีแอชนะครับ ติดต่อไปครับเพื่อจะดึงตัวเดโฟนั้นเข้ามาร่วมทีมแล้วดีลนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆครับ ทำเอาแฟนบอลของลีแอชนั้นโอ้โห แทบอกแตกตายครับที่เห็นอดีตกัปตันทีมครับ เด็กปั้นของทีมตัวเองเนี่ย กำลังจะย้ายไปอยู่กับคู่แข่งโดยตรงในปี สองพันสิบหก ครับเป็นเกมที่ถูกจับตามองครับ สตอนดาร์ลีแอชนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันเดอร์เลชที่มีสตีเวนเดฟูอยู่ด้วยและแฟนบอลเจ้าบ้านก็ต้อนรับอย่างสาสมใจครับด้วยการ ทำป้ายผ้าที่เป็นรูปของเจสันครับซึ่งเป็นตัวละครจากหนังสยองขวัญศุกร์สิบสามนั่นแหละครับแต่เป็นรูปของเจสันนั้น ตัดหัวของสตีเวนเดโฟถือไว้อยู่ในมือพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้บอกว่า Red or Dead ครับ Red เนี่ยคือสีประจำสโมสรของ ลีแอช ความหมายก็คือ ถ้าคุณไม่ใช่เป็นกลุ่มสีแดงอย่างพวกเราก็ ตายซะแน่นอนครับเกมนั้นดุเดือดมากครับและสตีเวนเดฟูก็โดนใบแดงด้วยครับในช่วงครึ่งหลัง เนื่องจากว่าโดนแฟนบอลยั่วโมโหจนเขาทนไม่ไหวครับเตะบอลอัดแฟนบอลของลีแอชแล้วก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปคนต่อมาครับออสการ์ลูเจรี่ครับจากโบคาจูเนียร์ไปริเวอร์เพลทออสการ์ลูเจรี่เนี่ยเป็นหนึ่งในกองหลังตัวหลักของทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกปี หนึ่งเก้าแปดหก ครับ รุ่นราวคราวเดียวกับเดียโก้มาราโดน่านั่นแหละครับเขาเติบโตขึ้นมาในฐานะนักเตะเยาวชนของโบคาจูเนียร์ครับและไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ลงเล่นให้กับทีมไปมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนัดจนกระทั่งถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับโบคานั้นประสบปัญหาเรื่องของการเงินครับ เกือบล้มละลายพูดง่ายๆคือต้องผ่องถ่ายออกครับขายนักเตะเพื่อเอาเงินมาจุนเจือทีมหนึ่งในนั้นคือออสการ์ลูเจอรี่ครับ ซึ่งถ้าย้ายไปทีมอื่นคงไม่เป็นไรครับหรือย้ายไปในลีกของยุโรปก็ว่ากันไปแต่ปรากฏว่า ลูเจอรี่ดันเลือกย้ายจากโบคาจูเนียร์ไปอยู่กับริเวอร์เพลทครับคู่รักคู่แค้นโดยตรงในอาร์เจนตินาเลยครับแฟนๆสองทีมนี้นี่เกลียดกันเข้าไส้อยู่แล้วครับซึ่งดีลนี้ที่มันเกิดขึ้นทำให้แฟนๆโบคานั้นรับไม่ได้จริงๆตอนแรกเนี่ยลูเจอรี่ก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรเกินเลยครับ เขารู้ครับว่ามันอาจจะ โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือแรงกดดันบ้าง แต่ไม่คิดว่ามันจะหนักหนาเท่าไหร่ คาดว่ารับมือได้ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันตามมาเนี่ยหนักเกินคาดครับหลังจากการเจรจาสิ้นสุดและเขากลายเป็นนักเตะลิเวอร์เพลทเต็มตัวแล้ว คำขู่ต่างๆที่เคยได้ยินมาเป็นจริงหมดเลยครับหนึ่งในนั้นคือหลังจากที่ย้ายไปอยู่ลิเวอร์เพลทนะครับแฟนบอลของโบค่าครับจุดไฟเผาบ้านของออสการ์ลูเจรีทั้งๆที่ในบ้านเนี่ยยังมีคุณพ่อคุณแม่ของออสการ์ลูเจรีอยู่ด้วยนะครับนั่นคือความโหดมากครับของสาวกโบคาจูเนียร์ที่มีต่อดีลนี้ครับคนต่อมาครับเอรานซาฮาวีครับจากอาโปเอลเทลฮาวิฟไปมัคคาบีเทลฮาวิฟครับเอรานซาฮาวีถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอิสราเอลครับในช่วงสิบปีหลังที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นเติบโตมาในฐานะแฟนบอลและนักเตะเยาวชนของอาโปเอลเทลอาวีฟครับสร้างชื่อมากมายครับจน มีโอกาสย้ายไปเล่นในอิตาลีกับปาเลโมครับในปี สองพันสิบเอ็ด เพียงแต่ว่าการย้ายครั้งนั้นล้มเหลวครับเขาปรับตัวไม่ได้เลยครับอยู่ในอิตาลีแค่สิบแปดเดือน ก็เลยอยากย้ายกลับมาตั้งหลักในบ้านเกิดของตัวเองเพียงแต่ว่าทีมที่รับช่วงต่อไม่ใช่อาโปเอลครับ กลายเป็นมัคคาบี้เทลอาวิฟ คู่รักคู่แค้นร่วมเมืองครับซาวีเล่าว่าตอนแรกก็คิดหนักครับว่าจะเอายังไงดีแต่โอกาสนะครับมันเข้ามาแล้วเขาก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนัก จึงตัดสินใจย้ายไปอยู่กับมัคคาบี้เทลอาวิฟแล้วก็ทำให้แฟนๆของอาโปเอลนั้นใจสลายจริงๆครับ ในปี สองพันสิบสี่ ครับระหว่างเกมการแข่งขันนะครับเอรานซาฮาวีนั้นถูกแฟนบอลของอาโปเอลวิ่งลงมาในสนามแล้วก็ทำร้ายร่างกายครับหลังจากที่เขายิงประตูได้ก่อนที่จะมีการตอบโต้ครับซาวีก็หันไปชกแฟนบอลคนนั้น และกรรมการก็แจกใบแดง และนั่นคือการจุดสตาร์ทของความโกลาหลเลยครับเหมือนเป็นการราดน้ำมันลงบนกองไฟครับเพราะถัดมาอีกไม่นานครับหลังจากการออกหมัดไปแฟนบอลของอาโปเอลก็วิ่งแห่ลงมาในสนามครับเช่นเดียวกับแฟนบอลของมาคาบี้ แล้วก็ ใส่กันนัวเลยครับ จนทั้งเกมนั้นต้อง ถูกยกเลิกไปมาถึงคนสุดท้ายครับ โรบินฟานเพอร์ซี่ครับจากอาร์เซนอลย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฟานเพอร์ซี่นั้นย้ายมาอยู่กับทัพปืนใหญ่ในฐานะของการเป็นตัวริมเส้นดาวรุ่งครับแต่ก็ได้รับการขัดเกลาจากอาร์เซนเวนเกอร์ครับก้าวขึ้นมามีความเฉียบคมมากขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวหลักของทีม แล้วก็สร้างผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับจบฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ครับเขากลายเป็นดาวซัลโวนะครับด้วยจำนวน สามสิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการครับและก็กลายเป็นความหวังของอาร์เซนอลครับว่าซีซั่นใหม่ จะต้องไล่ล่าความสำเร็จได้ เพียงแต่ว่าสัญญาของเขาเหลือแค่ปีเดียวครับ และในช่วงเวลาตรงนั้นแหละนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นตัวหลักในแนวรุกหลังจากที่หมดยุคของสามประสานอย่างเวนรูนี่โรนัลโดและคาร์ลอสเตเวส ซึ่ง SirAlexFerguson เลือกจิ้มไปที่ฟานเพอร์ซี่ครับและคำโน้มน้าวของ SirAlexFerguson ได้ผลครับ ฟานเพอร์ซี่คล้อยตาม และย้ายจากอาร์เซนอลมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับเพราะว่าในช่วงนั้นแมนยูไนเต็ดเริ่มมีคำถามครับว่าคุณภาพของทีมนั้นลดระดับลงแต่พอได้ฟานเพอร์ซี่มาครับเหมือนติดปีกเลยครับก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับที่ยิงประตูแบบถล่มทลายให้กับแมนยูไนเต็ดจนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และเป็นปีล่าสุดที่ทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ส่วนอาร์เซนอลนั้นการขาดหายไปของฟานเพอร์ซี่ยิ่งทำให้ทัพปืนใหญ่นั้นลดความเฉียบคมลงไปครับ แม้พวกเขาจะพยายามควานหากองหน้าตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างแต่สุดท้ายยังไม่มีใครพาอาร์เซนอลนั้นขยับขึ้นไปสูงอยู่ในระดับการลุ้นแชมป์ได้เลย จนมาถึงทุกวันนี้ครับนี่แหละครับเจ็ดดีลที่สร้างความจี๊ดใจให้กับแฟนบอลนะครับคิดยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe นะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ